สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาทำ น้ำยาล้างจานนะคะ น้ำยาอเนกประสงค์ค่ะสองอย่าง ด้วยน้ำมะนาวนะคะ มะนาวสุกหรือว่าหล่นห้ามทิ้งนะคะ เอามาทำแบบนี้ เลยค่ะนี่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้มน้ำมะนาว30นาที แล้วก็ พอมะนาวนิ่มเราก็จะนำมาใช้ผ้ากรองนะคะเนาะ น้ำยาล้างจานเราก็ไม่มี N70 ถ้าหาซื้อยาก เราก็ ซื้อน้ำยาล้างจานมาเลยค่ะ แล้วก็ ใช้น้ำด่างขี้เถ้าด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ น้ำยาอเนกประสงค์ใช้ซักผ้าล้างจานได้ค่ะเนาะ โดยผสมกับน้ำมะนาวเนาะ มาดูกันเลยค่ะทั้งสองอย่างเลยค่ะ หอมน้ำยาล้างจานมาก อันนี้ใช้มะนาว ที่เหลือๆเนาะที่ แม่แก้วเก็บหล่นได้นะคะแม่แก้วก็มาทำ มาหั่นแล้วก็ต้มเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะแม่แก้วจะทำน้ำยาล้างจานให้ดูค่ะ นี่เราก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะ น้ำแม่แก้วใส่ประมาณลิตรครึ่งเนาะ นี่จะไม่ใส่สีนะคะ เราจะ ผสมกับน้ำยาล้างจานไปเลย เพื่อให้เกิดฟอง อันนี้แม่แก้วต้มใส่เกลือไปแล้วนะคะ1ถ้วยเนาะ ใส่เกลือไปแล้ว1ถ้วย ก็บีบเอาให้หมดเลยค่ะ ใส่สะเด็ดน้ำนะคะ แม่แก้วจะเทมะนาวออก มะนาวไอเปลือกมะนาวนี่ก็จะเป็นปุ๋ยได้ค่ะ นี่ลิตรครึ่งนะคะแม่แก้วจะผสมน้ำยาล้างจาน ซองละ20 บาทยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าแม่แก้วจะตักออกมา ตักใส่ขวดลิตรตวงเนาะ ประมาณลิตรครึ่งแม่แก้วจะเอาไปทำน้ำยาซักผ้าเนาะ หรือไม่ถ้าได้2 ลิตรเราก็จะตักแค่2 ลิตรนะคะ อันนี้จะเป็นขวดลิตรครึ่งเนาะ เราจะทำ2อย่าง เดี๋ยวจะให้ปริมาณเท่ากันค่ะ จะเอาปริมาณเท่ากันเนาะ เพราะว่าแม่แก้วเตรียมขวดเปล่าไว้2ขวดแล้วเนาะ ขวดน้ำที่เรา กินแล้วเหลือใช้เราก็มาล้างทำความสะอาด เดี๋ยวจะแบ่งเป็นเท่าๆกันค่ะ เมื่อได้น้ำ มะนาวอย่างละลิตรครึ่งแล้วนะคะแม่แก้วก็จะมากรองเอา ใช้กระมังอย่างละใบเนาะจะมากรองเอาน้ำขี้เถ้าค่ะ ใส่ ผ้าขาวกรองนะคะ แม่แก้วก็จะซองเอาแต่น้ำใสๆนะคะ น้ำขี้เถ้าก็จะเป็นกรดเป็นด่างนะคะเนาะ ก็จะช่วยเหนียวช่วยเกิดฟองนะคะนะ เดี๋ยวเรามา กรองกันเลยค่ะเนาะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างน้ำขี้เถ้านี่นอกจากจะ ใช้ฉีดพ่นแมลงเนาะ แล้วก็ยังมาทำน้ำยาซักผ้าได้อีกนะคะ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำใสๆมันนะคะไม่ให้มีตะกอนค่ะ พวกตะกอนเขาก็จะอยู่บนผ้าขาวบางนะคะ คลิปนี้แม่แก้วจะไม่ตัดนะคะจะทำยาวเลยนี่ก็จะเป็นน้ำขี้เถ้านะคะที่เรากรองแล้วเนาะเอาเศษผงออกแล้ว นี่ค่ะ ประมาณนี่ค่ะ สามถ้วยตวงอันนี้เนาะ แม่แก้วก็จะใส่ น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาวนี่ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ ให้ดูว่าเราจะได้ปริมาณเท่าไหร่ ทำให้ดู2อย่างเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำยา ซักผ้านะคะน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ แม่แก้วจะไม่ผสมสีเนาะแล้วก็จะเก็บใส่ขวดไว้เหมือนเดิมค่ะ เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคนกันนะคะส่วนกระมังนี้แม่แก้วก็จะเท ขวด น้ำมะนาวลงไปค่ะ นี่เป็นน้ำมะนาวล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำยาล้างจานเพื่อให้ เกิดฟองค่ะเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ N70 นะคะ นี่ค่ะเราก็จะผสมลงไปเลย จะเติมน้ำอีกก็ได้นะคะถ้าข้นเกินเนาะ มันก็จะได้ น้ำยาล้างจานลงทุน15 บาทถึง20 บาทนะคะ ก็จะได้น้ำยาล้างจาน ประมาณ2ขวดนะคะ2ลิตร เราก็จะประหยัดต้นทุนไปอีกค่ะ เพราะว่ามะนาวเราปลูกเองเนาะ แม่แก้วจะไม่ใส่สีเนาะ เนี่ย จะไม่ใส่สีนะคะ เราจะเติม เดี๋ยวแม่แก้วจะเติมน้ำขี้เถ้าไปด้วยนะคะ เนาะ อันนั้นอเนกประสงค์ อันนี้เราจะเติมเป็นน้ำขี้เถ้าลงไปค่ะ แม่แก้วจะใช้อันนี้ตวงนะคะ กรองเอาแต่น้ำมาใส่นะคะ บรรจุ แก้วนี้บรรจุ500 มิลนะคะ 500 มิลเด้อนี่แก้วใส่ไปนี่ก็ประมาณครึ่งลิตรเนาะ ใส่เพิ่มไปอีกครึ่งลิตรค่ะ เพื่อเราจะได้น้ำยาล้างจานที่สะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ซักผ้าได้ค่ะ ล้างห้องน้ำได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็คนไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีสันค่ะ นี่แม่แก้วไม่ได้ใส่สีนะ เป็นแค่สีน้ำยาล้างจานกับน้ำมะนาวนะคะ อันนี้หอมมากเลยจ้ะ หอมมากเลย นี่ค่ะ เกิดฟองแล้วนะคะ คนไปทางเดียวกันนะคะ ส่วนอีกอันนึงนี่แม่แก้วจะ อันนี้น้ำยาล้างจานเราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะกรอกใส่ขวดกันค่ะ ใช้นี้ตวงใส่เลยนะคะ ได้ดูสีสัน หอมค่ะ หอม ใช้ซักผ้าล้างจาน ใช้ล้างห้องน้ำได้หมดค่ะเนาะ สะอาด หมดจด เราก็ได้เพิ่มปริมาณมาอีกค่ะ เราลงทุนแค่ 15-20 บาทนะคะ ถ้าเป็นถุงหนึ่งนี่ 15-20 อันนี้มันได้เป็น 4 เท่าเลยค่ะเพื่อนๆ ได้เป็น 4 เท่าเลยนะคะ ฟองเขาเยอะมาก เนี่ยค่ะ หอม หอมมากๆ แก้วจะให้ฟองเขาไหลออกมาเนาะ จะบรรจุให้เต็มขวดเลย ดูใกล้ไปไหมคะ เดี๋ยวนะคะ เราก็หาผ้าเช็ดนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วปรับ นี่ค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ไม่ต้องใส่สีเลยนะคะ นี่ อันนี้ที่เหลือค่ะเนาะ อันนี้เหลือค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วจะเอาขวดเล็กบรรจุนะคะ เพราะว่าขวดใหญ่แม่แก้วจะต้องใส่น้ำซักผ้านี้ อันนี้ก็จะบรรจุขวดเหมือนกันค่ะ อันนี้น้ำมะนาวกับน้ำด่างขี้เถ้านะคะ อันนี้ก็มีฟองเหมือนกันนะคะ น้ำซักผ้า แล้วก็มากรอกใส่ขวดเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่สีเนาะ อันนี้ไม่ได้ใส่สี เพราะว่าเดี๋ยวแม่แก้วจะ ถ้าเราอยากให้มีฟองเราก็ไปซื้อไอ้น้ำยาซักผ้านะคะ มาใส่สักหนึ่งซองเนาะ สัก 10 บาทนะคะ เราก็จะใช้ต้นทุนแค่ 10 บาทนะคะ เอามาใส่ให้มันเกิดฟองนะคะ แต่แบบนี้ก็ใช้ฟองได้ฟองเหมือนกันค่ะ แต่เป็นฟองน้อยเนาะ เกิดฟองน้อยค่ะ นี่ค่ะ เกิดฟองเหมือนกันแต่ฟองน้อยเนาะ แต่ผ้าก็จะสะอาดเหมือนกันค่ะเนาะ นี่ค่ะ ประโยชน์จากมะนาวกับน้ำขี้เถ้านะคะ ต้นทุน 15 บาทนะคะเนาะ ได้น้ำยาล้างจานและน้ำยาซักผ้า สองขวดนี้ก็ 3 ลิตรแล้วเนาะ ประมาณ 4 ลิตรครึ่ง เกือบ 5 ลิตรเลยค่ะ เสียงมอไซค์มาเนาะ คลิปนี้ก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ